จุดเทียนบูชาที่ด้านนอกโบสถ์ครับด้านหน้าโบสถ์
ครับ นี่ได้มา ครับเฮ็ดบุญทำบุญนะครับเนาะ
แล้วเข้าไปในโบสถ์ด้วยตัวกับหัวใจนะเข้าไปรับน้ำพุทธมนต์ในโบสถ์เชิญครับ
ที่วัดปริวาสครับ เป็นบุญประจำปีนะครับ
เอาปัจจัยใส่ตู้รับดอกไม้ธูปเทียนรับวัตถุมงคลติดมือกลับบ้าน
เดี๋ยวจะได้ไหว้พระกันครับ
ลูกหลานทุกคนถ้าหากต้องการจะสแกน
จุด
คิว อาร์ Code ทำบุญเชิญมาทางนี้ครับนะมาสแกน
ไหว้ดอกไม้ไหว้พระเนาะครับ
คิว อาร์ Code ทำบุญกันได้ น้องนำไปนมัสการนะครับ
คนหลายครับ
ฮะ
บูชาสักการะนะครับหลวงพ่อ
เงียบมาแล้ว
พุทธสุโขทัยพระพุทธรูป
นี่แล้ว
บ่ต้องเอาออกแม่นบ่
ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอายุเจ็ดร้อยกว่าปีตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีองค์จริงประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ครับ
ไหว้พระกันไหว้พระกัน
เดี๋ยวให้เพิ่น
องค์จริงนั้นประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ สำหรับองค์จำลองที่อัญเชิญมาก็อัญเชิญมาจากในโบสถ์เช่นกันนะให้ลูกหลานได้จุดธูปจุดเทียนบูชาสักการะและอธิษฐานจิตปิดทองกันนอกโบสถ์นะครับข้างในนั้นเข้าไปรับน้ำพุทธมนต์ครับไปกราบนมัสการหลวงพ่อพุทธสุโขทัยองค์จริงในอุโบสถกันครับ เชิญครับหยิบดอกไม้ได้เลยครับหยิบธูปเทียนได้เลยครับพุทโธโภคาลาภมาเงินมีขอให้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับแล้วก็ซ้ายหันไปบูชาพระกันปิดทองพระกันครับปิดทองพระแล้วเข้าโบสถ์ครับไปเข้าไปถวายนมัสการขอพรองค์หลวงพ่อ พุทธสุโขทัยองค์จริง ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถนะราคามูลค่าการสร้างโบสถ์หลังนี้โบสถ์ประดับด้วยเครื่องเบญจรงค์ทั้งหลังครับพร้อมด้วยประติมากรรมปูนปั้น ที่มีความงดงามเป็นอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยหรือจะทั้งโลกก็ว่าได้นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกันเลยทีเดียวสำหรับอุโบสถหลังนี้ทุกแง่ทุกมุมนั้นมีคติธรรมแง่คิดมีประติมากรรมปูนปั้นที่วิจิตรงดงามให้ท่านได้ชื่นชมนะครับเชิญครับทำบุญตรงนี้อธิษฐานจิตใส่ตู้ครับแลกเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนนะเชิญครับพุทโธโภคาลาภมาเงินมีขอให้เป็นเศรษฐีเงินล้านขอให้รวยขอให้รวยครับรับวัตถุมงคลติดมือกลับบ้านนะครับถ้าทำบุญใครทำบุญหนึ่งร้อยบอกด้วยนะครับมีวัตถุมงคลอย่างพิเศษมอบให้นะครับเป็นชนิดคนละชนิดกันคนละพิมพ์กันนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีคนมาถามว่าเสือมีไหมก็บอกว่าหมดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีเหลือแล้วนะครับเสือ
หนึ่งชุดอันนี้หนึ่งชุดมีหนึ่งเหรียญหนึ่งตัวนะ
โบสถ์ครับสวยงามครับ
เรียกว่าเนื้อโลหะทองเหลือง
ไหว้พระข้างใน
นะเนื้อโลหะทองเหลืองหนึ่งชุดมีสองแบบสองอย่างสองชนิด เหรียญหลวงพ่อพระพุทธสุโขทัยพระพุทธประธานในอุโบสถ และก็เสือ เรียกว่าเสือสำเร็จเสือสำเร็จเสืออายุวัฒนะ นะ ดอกไม้ธูปเทียนน้อมนบจบจำเนียนเดินไปทั้งซ้ายขวาตรงไปในศาลาจ้ะ ไปอธิษฐานบารมีบูชาสักการะพระศรีอริยเมตไตร นะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ศุขโอ้มากันขนาดนี้จองไว้ยังเขียนชื่อเลย
เชิญครับจับแจายใส่ตู้ได้เลยครับหยิบดอกไม้หยิบธูปเทียน
ให้คอยแบ่งกัน เพราะว่าประเดี๋ยวจะหมดอีกแล้ว
ขอให้รวยขอให้รวยครับ
จะหมดอีกแล้ว
เชิญครับหยิบดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ปักธูปเทียนบูชาพระได้เลยครับ
มาก มาก ไม่มาก
บูชาพระปิดทองพระด้านนอกอุโบสถครับ
ขนาดโทรบอกยังไม่ได้ คิดเอาก็แล้วกันคงจะ
หรือท่านใดต้องการจะเป็นพระพระบาทพระพระ
นะ เพราะฉะนั้นนี่ มีทางออกออกมาทุกรุ่น
บูชา ก็พระวัตถุมงคลชนิดพิเศษครับ
ทุกทุกท่านให้มากันทัน
เป็นพระสมเด็จหน้ากาก
นะทุกรุ่น
หน้ากากทองเล็กๆหนึ่งอย่าง
หมด
หรือจะเป็นสมเด็จ
แล้วไม่มี
ครับ
อภิ
เติม
พุทธคุณนะครับ
ไม่มีสำรองหมดแล้วหมดเลยไม่เหมือนของที่อื่น
เลือกได้นะครับ ถ้าต้องการเสือต้องมาที่กองการจากตอนนี้
มาใหม่อีกทีก็รุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นเดิม
มาจากทั่วแก่ นะครับ
หมดไปแล้วรุ่นไหนคุณครูขา
ว่ามี อะไรเสืออยู่
โอ้โหหมดอีกแล้วเราต้องรีบมาเลยหมดไปแล้วหนึ่งรุ่น หนึ่งแบบ
ต้องการที่จะ แลกเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียน
ตอนนี้นะเหลืออีกเก้าชุดหนึ่งชุดทองเหลือง
บูชา พระ บูชาพระ
ครับ
เหรียญพุทธสุโขทัยกับเสือทองเหลืองในกล่องสีโอรสเหลืออีกเก้ากล่องตรงหน้าผู้ประชาสัมพันธ์เร็วๆไวๆเลยเข้า
ครับรดน้ำมนต์จากหลวงพ่อครับ ฮะ
นะ
ไป
แต่ช้าหมดหมดหมดโอกาสพลาดแล้วบอกปีหน้าค่อยว่ากัน
ไป ตกบันไดเลย
อีกทีหนึ่งก็แล้วกันตอนนี้ดอกไม้ธูปเทียนโยมมารับมาจับมาจองส่วนไปโพทั้งสองก็ไปบูชา
ย่างมาเบิ่ง เออ จากดอกไป ครับ
เชิญครับเข้ามาเลย
คุณพ่อคุณแม่
งามบ่ครับ
ครับ มาแลกเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทอง
นะบูชาคุณพ่อคุณแม่บูชาพระ
พร้อมกับรับของดีวัดปริวาสราชสงครามนะครับติดมือกลับบ้าน
บูชาพระศรีอริยเมตไตรบูชาหลวงปู่ทวดสักการะหลวงปู่สุข
อธิษฐานจิตเอาปัจจัยใส่ตู้ครับ
หลวงพ่อโอภาสีหลวงปู่ปานหลวงปู่วง
ข้างนอก
หรือว่าจะเดินตรงไปหน้าตักพระทางเดินข้ามศาลาเจ้าคุณไปอธิษฐานบารมีที่สีสีทะเลสายะนะมะ
คณะกรรมการมอบวัตถุมงคลให้ด้วย เชิญครับท่านใดนะครับที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงยังไม่ได้ ทำการนะครับ บูชาพระรัตนตรัยยังไม่ได้อธิษฐาน
เฮ็ดแล้วกำลังแล้วใหม่
นะ
จิต ปิดทอง องค์หลวงพ่อพุทธสุโขทัยจำลองนะครับ
มาอีกแล้ว
ก็ขอเชิญนะครับ แล้วก็เมื่อปิดทองพระเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ที่ได้บูชาแล้วนะครับ
คุณยาย คุณยาย ค่อยๆมานะจ๊ะคุณยายจ๋า
คนหลายแห้งครับ ไป
คุณยายจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสถานเจดีย์คุณยายบอกเดี๋ยวจะสร้างโบสถ์จะสร้างวิหารเจดีย์สถานวิหารศักดิ์สิทธิ์ด้วยเขียนชื่อคุณยายเลยจ้ะ อ่าเขียนชื่อคุณยายเลยคุณยายอะไรล่ะ นะ นี่มาร่วมบุญ สร้างเจดีย์สร้างวิหารสร้างโบสถ์ด้วยนะเดี๋ยวให้คุณยายอธิษฐานจบปัจจัยนะมากน้อยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะ เอาแลกได้จ้ะเอาแลกเหรียญเปลี่ยนสตังค์แจ้งคณะกรรมการเลยนะแลกเหรียญเปลี่ยนแบงค์ ใครมาล่ะ ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางกันสิ
โอ้ ยักษ์บาด น้องเอ้ย